เราบริหารต้นขานะคะ ยืนขาแบะออก ยกเวท ย่อลงนะคะ แล้วก็ ย่อค้างไว้ ลงให้ได้ต่ำสุดที่จะทำได้นะคะ ถ้าไม่ได้เยอะอย่างนี้ แค่นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าได้เยอะ ก็ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันทีนี้เอาขา หันไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น ย่อ ขึ้น เสร็จแล้วก็โพสเหมือนเดิมนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ท่าละ30 วินะคะรับรองว่าขา burn มากๆ กด love ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ